อ่ะก็ครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเหมาขนมทุกอย่างในร้านขายของชำ
ได้
ไปดิ โอเคก็ผมทุกคนสวัสดีสวัสดี
เป็นไรอ่ะ
พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมสวัสดีสวัสดีครับผมทุกคนไม่มีอะไรมากครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับน้องแนนครับผม
ถูกเหรอ ไม่รู้อ่ะ อะไรอ่ะ
คึกไงคึกวันนี้คึก
วิ่งวิ่งไปตรงนู้นเลยปะ
คึกเหนื่อยเลยอ่ะครับทุกคนวันนี้วันดีครับผมเนี่ยจะมาทำความดีครับพี่พาแนนมาทำความดีด้วย
ฝนจะตกเลยอ่ะ เป็นไปได้ไงอ่ะ
คือพี่ทำความดีปุ๊บฝนจะตกเลยเหรอคือมันอ่ะเล่าก่อนมันมีที่มาที่ไปเนี่ยก่อนที่มาทำคลิปนี้นะคือเมื่อประมาณแบบเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ยแหละพี่ทำคลิปซื้อขนมเข้าออฟฟิศแต่ว่าพี่เนี่ยไปซื้อที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเอาหมดเลยครับพี่อะไรเงี้ยคือเหมาทั้งแผงเลย
อ่า
หมดไปหมื่นกว่าบาทคลิปนั้นอ่าแล้วคือคนก็คอมเมนต์ว่าแบบไม่ไปแบบซื้อตามร้านขายของชำอ่าเพราะแบบจะได้แบบช่วยอุดหนุนชาวบ้านทั่วไปอะไรเงี้ยซึ่งเออจริงๆคลิปนั้นเนี่ยที่ไปซื้อเซเว่นนะเพราะว่าขี้เกียจ
พี่เกียจอะไร
ไม่ใช่คือร้านขายของชำมันหายากละแวกเนี่ยมันหายากแล้วก็คลิปนั้นนะขี้เกียจถ้าเกิดจะไปซื้อแมคโครอะไรเงี้ยได้ถูกกว่าป่ะใช่ไหมเพราะแมคโครมันของถูกใช่ไหมถ้าซื้อเป็นแพ็คอะแต่คลิปนั้นขี้เกียจไงอ่ะวันนี้ก็เลยแบบจะมาแก้ตัวพอดีว่าของในออฟฟิศเนี่ยขนมมันหมดแล้วแล้วอีกแบบ
อ่า
สามสี่ อาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มกลับมาทำงานที่ออฟฟิศแล้วก็เลยแบบอยากจะมาซื้อแบบขนมมาเติมที่ออฟฟิศหน่อยซึ่งครั้งเนี้ยจะไปซื้อที่ร้านขายของชำคือไปหามันแล้วว่าอยู่ไหนแล้วก็ครั้งที่แล้วพี่ไปซื้อคนเดียวเหนื่อย
ไปคนเดียวเลยเหรอ
ไปคนเดียวเลยถือกล้องคนเดียวไปเลยก็เลย
แล้ว
ฝากด้วย
อ๋อก็เลยใช้แนน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ไม่ทำความดีทำความดีอ่ะเราไปช่วยอุดหนุนไงเพราะช่วงนี้แบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีถูกไหมคนดีป่ะ
อ๋อ ไปรีบเดี๋ยวฝนตก พายุน่าจะเข้าวันเนี้ย
อ่ะก็ครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเหมาขนมทุกอย่างในร้านขายของชำเดี๋ยวมาดูกันว่าเราใช้เงินกี่บาทคิดว่ากี่บาท
ไม่น่าถึงหมื่นป่ะของซาต้องถูกกว่า
คิดว่าอะไร
น่าจะสักแปดพัน
คิดว่าแปดพันใช่ไหมพี่ไปน่าจะห้าพันจริงๆร้านก็ไม่ใหญ่มากนะก็เป็นร้านขายของชำทั่วไปอ่ะเอาจริงว่าพี่ว่าสองพันว่ะเพราะว่าขนมอ่ะร้านขายของชำขนมน้อยนะมันไม่ได้มีห่อใหญ่นะถูกป่ะอ่ะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันแต่ผมมาคิดว่าไม่น่าเกิน
อ่าใช่ไหม อ่าอ่า
สองพัน บาทถ้าเกินเดี๋ยวให้น้องแนนออกให้ก่อนไม่มีตังค์
ไม่มีเหมือนกัน
ก็เลยเรียกมานี่ไง
นี่ไงพี่แบบได้โบนัสน่ะ
ยังไม่จ่ายเลย ก็ก็เลยเรียกมานี่ไงได้เปล่า
ว่าได้ได้
ห้าพัน
ไม่มีไม่มี
ได้ได้เปล่า
เอาอีกแล้วเหรอ
ได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่าห้าพันเนี่ยต้องให้ลงมือ
ต้องต้องต้องลงทุนอะไรเนี่ย
เอออ่ะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปร้านขายของชำกันเดี๋ยวไปดูกันว่าใช้เงินเท่าไหร่อ่ะก็เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับผม
เอาเยอะ
ทำดีไงทำดีเราก็ต้องคืออ่ะครับทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มาที่ร้านขายของชำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาจริงว่าจากภาพดูไม่น่าถึงเยอะนะเพราะว่าขนมค่อนข้างน้อยครับซึ่งเออเดี๋ยวเราเข้าไปเหมากันเลยดีกว่าซึ่งรถจอดอยู่นู่นครับ แบ่งหน้าที่กันเดี๋ยวพี่อ่ะขนขนม
อ่า
เราถือขนมไปใส่บนรถหรือว่าเราจะซื้อขนมแล้วให้พี่ขนขนมไปใส่บนรถคือจะทยอยขนหรือขนทีเดียวตอนนี้รักแร้เปียกแล้ว
แล้วแต่พี่เลย
เอาโอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อกันเลยดีกว่าไปครับ
ก็นิดหน่อย
สวัสดีครับแม่ค้าแม่ค้าครับเหมาเหมาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เนี่ยผมผมเอาขนมหมดเลยเอาขนมหมดเลยเอาทุกอย่างตรงนี้เลยครับเท่าไหร่อ่ะ
ต้องนับก่อน
ต้องนับด้วยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเอาเอาหมดเลยครับ แล้วเอาไว้ไหนครับแม่ค้าอ๋อเดี๋ยวแม่ค้านับใช่ไหม
สอง สี่ห้า
ห้าแล้ว หกห่อเท่าไหร่อ่ะ
แปดยี่สิบ
ห่อยี่สิบโอเคแปดสิบแล้วเหรอ
อ้าวแปดก็แค่สิบ
โอเคโอเคโอเค
สิบสอง
เดี๋ยวเรากินแม่ค้าอ่ะขายดีไหมครับช่วงนี้
ดีค่ะ
งั้นขายดีผมไม่ซื้อดีกว่าเก็บไว้คนอื่นกินแม่ค้า ตังค์มาเลย
เอ้ยก็ไม่มีไม่มีจริงๆอะเนี่ย
กูมีสองพัน
ได้
ไปดิ แม่ค้าเอามาดิอันนี้ยี่สิบถุง
ก็ สี่ร้อย
สองร้อยได้ป่ะอ่าโอเคสี่ร้อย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 มีคนละครึ่งป่ะครับใช้คนละครึ่งได้
ได้
แต่ผมไม่มีคนละครึ่งอ่ะ ไอ้น้องถือดิน้องไม่ทำงานเลยอ่ะ
ยังไม่เสร็จไงก็ทีเดียว
ผมนับให้ได้ป่ะครับ
ได้
สามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อห่อยี่สิบหมดเลย
ใช่
เก้าสิบผมไม่โกงผมไม่โกงเป็นสิบสองสิบสองแล้วก็สิบเอ็ดสิบสามสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแม่ค้าเราห่อเล็กอ่ะมีห่อเท่าเนี้ย
ห่อละสิบมันจะมีราคา
ตอนนี้ให้ยี่สิบ
อ๋อสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเท่าไหร่แล้วครับ
สี่ร้อยแปดร้อยละ
มีอยู่ห้าร้อยอ่ะทำไงอ่ะ เดินไปหลังครัวด้วยว่าหยิบมาเลยมาเอาถือเลยขอถุงนะครับขอถุงเลยครับแปดร้อยแล้วแปดร้อยแล้วไอ้นี่ขายปะเนี่ยซื้อทั้งอันเลยก็ได้ถือไปเลยทีเดียว มาให้แม่ค้านับดีกว่าถามว่าผมโกง
มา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  เอา
สองแล้วสี่ หกแล้วเท่าไหร่นะครับ
สิบละ
สิบบาทเองเหรอ
ไม่ใช่สิบถุง
สองร้อยพันหนึ่งแล้วพันหนึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกก่อน
เอาไหมเนี่ย
เอาเอาหมดเลยเอาหมดเลย ตอนนี้ทั้งหมดหกสิบถุงแล้วหกสิบถุงก็หกร้อย
พันสอง
เอาพันสอง เดี๋ยวผมช่วยก็ได้นะ
อันนี้ถุงละห้าบาทถุงเล็ก
อันนี้ถุงละห้าบาทเองเหรอ สอง สาม
ๆเออเอกจำได้
สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบอย่าโกงนะแม่ค้าเขานะอย่าโกงเขานะสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกอันนี้ยี่สิบครับ
ถุงละห้าบาทยี่สิบใช่ไหม
เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วพี่เหนื่อยแล้วอันนี้แม่ค้าเขาจดอยู่อันนี้สี่คูณยี่สิบคูณยี่สิบคูณสี่ร้อยเห็นไหมครับอันนี้ผมเห็นคุณคุณนะเหมือนแม่ผมก็จดอย่างเงี้ยคืออะไรไม่รู้นะผมไปเปิดสมุดแม่แบบร้อยคูณร้อยอะไรเงี้ยมันคืออะไรเขาซื้อร้อยหนึ่งคูณร้อยอันเลยเหรออันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือราคาของราคาขนม
ไม่ใช่ยี่
กับจำนวนไม่ใช่
ไม่ใช่สองศูนย์ไปกลับสองศูนย์ไปกลับสี่ร้อย ให้แนนซื้อไป เหนื่อยแล้วพี่ เอาเลยกันหมดแล้วอันนี้สี่คูณร้อยสองเจ็ดไปกลับอ่านี้ด้วยนี่ด้วยอ่ะ
อันนี้ถุงละสิบ
สามน้องช่วยพี่หน่อยด้วยดิอันนี้ถุงละสิบนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก จะเป็นเล่นนะกี่อันแล้วเนี่ยนับมาอีกแล้วเนี่ยเอานี่ด้วยครับถั่วถั่วเอาถั่วยกนี่เลยได้ไหมอันนี้แม็กแตงโมอ่ะถ้าเรากินแล้วลงไปในท้องมันจะไม่ออก เมื่อกี้แม่ครับไม่แม่ครับมันคือการหลอกล่อครับเขาจะได้ให้ราคาที่ถูกกว่ามีสองอย่างอ่ะไม่คิดผิดแล้วราคาถูกลงก็แพงขึ้นมีสองอย่าง
อันนี้สิบสองค่ะ
พี่เป็ดซื้อไปทำอะไรเนี่ย
ซื้อไปกินครับ
ทั้งหมดเหรอ
ซื้อหมดเลยซื้อไปซื้อให้น้องๆไงให้น้องๆแล้วอันนี้มาซื้ออะไรครับพี่
ลูกสาวก็ติดตามอยู่หนู
โอ้ยขอบคุณมากครับอ๋อเราเราเจอ เอฟ ซี ครับเราเจอ เอฟ ซี อุ้ยชื่ออะไรครับ
ชื่อลูค่ะ
ชื่อลูกครับโอ้ยน้องน่ารักมากน้องหลับอยู่ครับ
ค่ะพี่วันนี้พี่จะไปกินอะไรอีก
อันนี้วันนี้ไม่กินวันนี้มาซื้อขนมครับร้านนี้ดี คิดถูกไหมเนี่ย
นี่ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะนี่มาทำอะไรอ่ะ
ช่วยอยู่ ให้กำลังใจ เอาดิด่าดิด่าดิรับ
ลงไปนับลงไปนับเร็วเร็ว
ก็พี่ก้มได้ไม่เยอะเดี๋ยวพี่ปวดหลัง ใช่เหงื่อเยอะครับ
พี่ไม่ช่วยแนนหน่อยเหรอ
ดูดิ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยทำไมเราทนจังวะทำไมเราทนจังวะ
เป็นไงครับทุกคนเด็กเดินผมเมื่อกี้มึงเห็นป่ะอยู่ดีใครก็ไม่รู้มาตบคอเห็นนะเห็นนะเห็นนะ ทุกคนเห็นป่ะครับในกล้องเห็นป่ะใครคือใครทำตัวไม่ถูกเลย อยู่ดีก็มาสั่น ตบนึกว่าโดนถ่ายเงินฟิวมาปลายโดนถ่ายตังค์อะเหมาเหรออ่าสองพันถ้วนนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ทำการเหมาวันเรียบร้อยแล้ว เอาเอาน้ำเลยปะ
อยากกินนมอ่ะ
นมกินนมเอาเอ้ยมีนี่ด้วยมีนี่ด้วยครับทุกคน
ใช่
นี่อันนี้อร่อยมากนมตาหมี ยู เอส ที รสจืดเคยกินป่ะเนี่ย
เคยกินอร่อยตอนแรกนึกว่าแบบมีขายแค่ในห้าง
อ๋อปกติขายในห้างเหรอ
เออเคยเห็นแต่ในห้างไงแบบว่าไม่รู้ว่าที่ร้านแบบนี้จะมีด้วย
โลกมันไปไกลแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามีขายที่ร้านขายของชำแล้วครับตอนหรอกจริงๆผมก็เพิ่งเห็นว่ามีชอบกินเหรอ กินก็กินจังวะ
นมมีประโยชน์นี่กินนมเลยเป็น
พี่ก็มีประโยชน์นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาซื้อเด็กเดินอยากได้อะครับทุกคนหัวจ่ายก็ต้องจ่ายให้แม่ค้าเอาเอานมเอานม แม่ก็ไม่มีใครช่วยกูเลยนะ เพื่อนน้องแนน
ของอยากไง
เอาใจหญิงหน่อย ก็ตอนนี้คิดตังค์นี่ครับทุกคนนี่ก็คือราคาของที่เราซื้อนะครับเป็นแบบแมนนวลนะครับราคาทั้งหมดในการเหมาเรานะครับ สี่พันหนึ่งร้อยสิบบาท มี สองพัน
ไม่มี
ซีเรียส
จริงจังโอนได้
โอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เสือกทันสมัยด้วย
โหนี่ไม่ใช่ร้านบ้านนอกนะจ๊ะ
ไปหยิบตังค์มันดีมากน้อง
ไปค่ะ
ไปเดี๋ยวเสร็จเสร็จแล้วมาคิดตังค์นะครับ
ถ่ายไปโชว์ลูกค้า
อ๋อได้ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับเท่าไหร่ครับ สี่พันหนึ่งร้อยสิบบาทธนาคารอะไรครับ
พร้อมเพย์พร้อมเพย์
พร้อมเพย์ซะด้วย แม่ทันสมัยจริงๆอ่ะ สี่พันสองร้อยครับเรียบร้อยเงินในบัญชีกูเหลือ สองหมื่นสี่พัน เดี๋ยวกูถือให้กล้องอ่ะมึงเอาไปเดี๋ยวกูถือให้กล้องอ่ะ อยู่ไหนครับพี่ร้านอยู่ไหนเนี่ยหมู่บ้านนักกีฬาซอยสี่สิบใครจะมาซื้อมาซื้อได้ชื่อพี่ชื่ออะไรนะครับ
เต้ค่ะ
พี่เต้อุ้ยชื่อเท่จังวัยรุ่นจังเลย
จริงๆชื่อเกเต้
แต่สีผมวัยรุ่นมากนะสีผมชอบมากวัยรุ่นมากแต่เดี๋ยววางวันนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวไว้ผมจะมาซื้อใหม่ขอบคุณมากครับ โอเคครับทุกคนก็ เหนื่อยมากอ่ะก็เดี๋ยว ขอทำการเอาของขึ้นรถก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าจะพอไหมก็ขึ้นรถแป๊บ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ครับนี่ก็คือขนมที่เราทำการเหมามาเหนื่อยมากครับแม่ไม่ช่วยเลยเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่ะเราดูผลงานก่อนนี่ก็คือขนมที่เหมามานะครับแค่นั้นมีร้านขายของชำปะเวลาขับไปส่งก็แบบไม่ค่อยเจอใช่ปะมันอาจจะมีแหละแต่มันอาจจะอยู่ลึกมันเลยทำให้แบบเราไม่รู้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ซื้อจากร้านขายของชำแต่ว่าส่วนใหญ่จะห่อเล็กห่อมีห่อห้าบาทเยอะมากครับก็อ่ะนี่คือขนมก็
อ่า
สี่พันหนึ่งร้อย บาท
เป็นไรอ่ะ
ตังหมดแล้วอ่ะ
นิดหน่อย
ไม่หน่อยสี่พันนะก็ทำไมกูต้องซื้อพวกมึงกินวะ
พี่รักน้องๆไง
อุ้ย
เออ ไออาร์ตไอบีมพี่หนิมเห็นร้องไห้เลยเนี่ย
ทุกคนต้องภูมิใจ
หรอ
แนนก็ภูมิใจเลยพี่ดู
วันนี้ถือว่าเราทำความดีไหม
ทำความดีฝนตกเลยสุดท้ายก็คือฝนตก สุดท้ายฝนตกจริง
อ่ะก็สรุปนะครับในการเหมาร้านขายของชำเนี่ยแต่ว่าบอกก่อนนะครับว่าร้านขายของชำอ่ะมันมีหลายขนาดมันมีแบบขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ที่เราไปประมาณกลางปะที่
น่าจะ
ที่เราไปก็คิดว่าขนาดกลางนะใช้เงินไปทั้งหมดนะครับประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยสิบ บาทไอ้ สี่พันหนึ่งร้อยสิบ บาทเนี่ยก็รวมนมด้วยนะครับนี่ซื้อมาสองแพ็ค
แต่พี่ก็ซื้อมาเยอะมากเลยนะพี่ชอบเหรอ
ครับครับ
ชอบนม
ชอบมึงอ่ะ เออมันอร่อยมันอร่อยแนนก็ชอบเหมือนกันเหรอ
อร่อย หอม ชอบ
ชอบพี่
ชอบนมดิชอบนม
ทำไมชอบทำไมชอบ
มันหอมอร่อยแล้วก็กลมกล่อมดี
พี่ก็ชอบเหมือนกันชอบมึงอ่ะ อร่อยอร่อยชอบเหมือนกันครับคือพี่บอกเลยว่าจริงๆอ่ะอันนี้พี่ไม่ได้อยากโม้นะแต่พี่สูงสุดในครอบครัวพี่แล้วในตระกูลพี่พี่สูงที่สุดจริงๆเออพี่เป็นคนจีนใช่ป่ะแล้วคนจีนมันจะมีกลับไปเชงเม้งใช่ป่ะทุกคนต้องเงยหน้ามองพี่อ่ะเออจริงไม่เพราะพี่ยืนคนอื่นนั่งกินข้าว
สูงมาก
เราเล่นเอ้ยแต่แต่ว่าคือพี่อะชอบมากเพราะว่านมตาหมี ยู เอช ที รสจืดเนี่ยมันอร่อยมันมีประโยชน์มีแคลเซียมสูงแล้วก็วิตามินดีสูงรู้เปล่าว่าแคลเซียมอ่ะมีประโยชน์อะไรคือแคลเซียมอ่ะมันจะช่วยทำให้แบบกระดูกเราแข็งแรงแล้วก็ฟันเราแข็งแรงรู้เปล่า
รู้รู้แล้วนี่
เห็นว่าพี่กระดูกเห็นปะสามสิบแล้วยังคึกอยู่เลยเห็นปะ
ปวดปวดเข่าอยู่เลยนะ
หาเดินเยอะเฉยปวดหลังด้วยแล้วเรื่องบอกวิตามินดีเนี่ยมีประโยชน์อะไรแคลเซียมอ่ะรู้แล้วใช่ไหมกระดูก
อ๋อ ไม่รู้
คือวิตามินดีเนี่ยมันทำให้แบบร่างกายเราเนี่ยดูดซึมแคลเซียมได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วยังช่วยแบบทำให้แบบภูมิคุ้มกันเราดียิ่งขึ้นด้วยแล้วรู้เท่าไหร่
ไม่รู้
สิบบาทเองเนี่ยสิบบาทเองหัดกินมั่งจะได้โต
หรอ มาบอกแน่นอน
มาวัดเลยวัดเลยเอาวัดเลยใครชัวร์ครับทุกคนดูไหลดูไหล
พี่เว็บใครสูงอ่ะเอ้ยเรายกไหล่ไหม
ดูไหล ไม่ได้ยกปกติเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเดินปกติเดินปกติอยู่แล้ว
เป็นไรอ่ะอ๋อเดินเดินเงี้ย พี่เขย่งทำไม
ไม่ได้ขยิง
พี่เขย่งทำไม
เออ
แนน
เออ
ไอ้เบฟ
เฮ้ย
มึงตัดต่อให้กูสูงด้วยมึงยืดกูด้วยเอาเท่ๆไม่ไม่เท่นะผู้ชายแบบตัวเล็กอะ
ทำไมเราไม่ยอมรับความจริง ตัวเล็กน่ารัก
ไม่รู้อยู่แล้ว อันนี้คือชอบใช่ไหมเอาไปเลยเอาไปเลยเอาพี่ให้
เยอะไปเปล่า
ไม่เยอะถือว่าเป็นสินสอดเอาไปบอกแม่พี่เป็ดซื้อนมให้เอาไปฝากแม่ด้วยเดี๋ยวเอาเขียนก่อนว่าจากพี่เป็ดแม่จะได้รู้จากพี่เป็ด
โอ้โห เห็นตัวเท่านี้
ลูกเขยแม่สีใช่ปะไม่รู้ <laughs> ลูกเขยแม่น้องแนนอ่ะกินกินกินเดี๋ยวไปส่งอ่ะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอนะครับสุดท้ายนี้ไม่เอามาจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแนนนะครับที่มาเป็นเด็กเดินให้กับพวกเราก่อนจากกันครับทุกคนเราจะจากไปกับภาพน่ารักน่ารัก เฮ้ยพี่มีความฝันพี่เพิ่งดูซีรีส์มามาแล้วมัน
ดูทุกคลิปไม่ได้นะ
เออแล้วมันอิน
น้อยยังไง
ซงจุงกิ
เขาไม่มีซีนนี้
มี อี พี สิบแปดเชียวมี อี พี วะ อิจฉากูดิ ตั้งที่กินแล้วสำลัก อ่ะเขาเดินก็ได้ที่เมื่อมาจะเราสแกนไหนเสร็จก็ต้องเวลาคำว่าลาไปก่อนอะไรนะน้องๆบอกว่าไม่ชัดเมื่อกี้ บ๊ายบายครับผม